สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านพี่น้อง มื้อนี้จักมื้อที่เท่าไหร่พี่น้องเอ้ยมันตะเขียว นางหมูก็ได้เป็นผู้ช่วย นี่แหละ ผักมันพี่น้องเฮาบ่ได้ใส่เครื่องบดพี่น้องเอ้ยบ่หลวงบ่หลายคอยผักกันไปหมู่พาเฮ็ดแนวนี้เฮาก็เฮ็ดแนวนี้อะทุญาลูกทุญา ทุญาหมู่เอ้ย ให้อีพ่อไปเอาขู่ไปวันหน้าตากไปไว้ไป ถือเอาคู่นะใส่ในเกิบนะ ถือเอา เห็นบ่นี่ นี่ตัวใหม่ๆนี่นะบ่ทันได้กรอบนี่แม่นางหมูคนมาเบิดผู้มาถอก เออไปลูกไปไป มาพี่มาพี่มาพี่ หมู พี่ลูกพี่มาเอาอยู่พี่ พี่มาเอาอยู่พี่ ไปผู้ไปเอาน้ำปลากรผู้ไปไปไปน้ำปลากรมาตากเด้อลูกเด้อ ไปไปไปก่อนหุบให้ร้านเนี่ยเด้อไปไปไป ไปไปไปน้ำป้า
มันลายได้ไหมนะ
แล้ว มันยังให้ไว้ซ้ำได้
ว่านี่มากเลยกินข้าวกินน้ำท่านจอดรถไถสับเขาซับเลย
เอาใส่ซองคู่เลยเฮ้ย
เอ๊ะกินข้าว
เอาใส่ซองคู่ให้มาโลด
เออมือต่อไปกูอยาก
<laughs>
กันแหละ
สามัคคีคือพลังพี่น้องเอ้ย
ว่า
เออเอาสองคู่ลูกสองคู่ ไป เอาไป นี่ ว่าถ่ายคลิปประเทศหลินซ้ำลูกก็คายขี้หนาแม่ซ้ำ
แป๊บแป๊บ
เอาไปลูกเอาไป เออเอาไป
หีบไปลูกอ่ะ
<laughs> หมอเอาไปสองบ่ได้มันหลาย <laughs> นี่ ไปทางใหม่ซ้ำ สับมันพี่น้องสับมันเต็มรถไถหลายกว่าบ้านนี่บ่สุก ยังเหลือเท่านี้แหละ สับปะหลังพี่น้องสับปะหลัง คาดว่าเอาไปเห็ดแป้งเอ้ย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 
สิเริ่มทับรถสิเริ่มทับ
เอากล้องมาพาลูกผัดมาวนนะบ้านนี่ถ้าเบิ่งกว่า ลูกก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกได้บัดนี้
นอนไปใช้อีดำนะ
โอ้ยลูกมันเอิ้นบอกวากอยู่
ไปไว้ห้องนะ
ไปซาซางลูกมัน
โอ้ยแม่ขอแล้วลูกแม่ขอแล้ว
มันสิไปนะมั้งนะ
ไปน้ำถอไปน้ำเมฆ
โอ้มันคือมาเป็นหูคือแท้นะ
บอกว่าอย่าไปสอกกล้องแม่นะ บอกเบิ่งแม่สบายดีป้าลุงนี่เบิ่งเบิ่ง สบายดีป้าลุงเออเอาทุญาทุญาทุญาทุ ผักมันน้ำ มุทิตาเด้อ เบิ่ง
สบายดีพี่น้อง
ถูมือเราเลือดเลือดเลือดนี่
อ๋อเลือดเลือด
อย่าดื้อตีไหน
เลือดเลือดเลือด
ว้ายห้ายังกันเลยนะถิ่มมาใส่กันนะ
เลือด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 
มันว่าฮักกันมากก็มา
เบิ่งโอ้ย ยังคือแก่แต่มันสิไปใส่กล้องกู จังว่าบ่อยากเฮ็ดอิหยังกะ
เอาอันนี้ไปถอกไป
เอามันนี่ไปถอกลูกไปเอามันไปถอกเด้อ
ไป ผูกถอกคนเด้อถอกอีพ่อไปอีพ่อไปไป
ไป ไป
เอาไปอีพ่อไป
ไปหาปอเคียวเด้อไปหาปอเคียวเด้อลูกเด้อ ไปไปปอเคียวแล้วมาใหม่เด้อลูกเด้อ
ไปอีพ่อเด้อ ไปอีพ่อไป
เออเอาไปเออเอาไปเดี๋ยวเอาไปสองเบื้อง เอาไปได้เอาไปแล้วลูกเอาไปแล้วเอาไปแล้ว โดยผู้พ่อเอิ้นเอานะพ่อ
ก็คือไปจะเกิดได้ไปสอแล้ว
เอาไปปอเคียวผู้ลูก เออเอาไปเอาไปคนเก่งเอาไป อืม <laughs> เออทอกทอกทอก เออปุ้ยขาถอกก่อน ถอกขึ้นจุกสูงอีกได้ โอ้มันสิถอกต่ำๆ
ถอกกระเทิบถอกให้มันถือแน่พุ่น มาปนตะวันแหกแล้วนี่แหละ เอาไปต่อถอกใส่โม่มันปูตะว่าโม่เอ้ย
พี่ไปใช้กระดำ
เอาไปถอกคนถึงเงื่อนนี่
ต้องไปเว้าบ่
อ๋อก็ว่าเลยได้มึงกับกูนกมือใส่สักแม่
นบผมบ่เป็นเพื่อนกูอยู่นี่เฮ้ยเว้านบอยู่เพื่อนตัวมึงยังไปบอกเขาอยู่เพื่อน
หากูลงก่อนหน้าผู้บ่
ว้าย
โอ้ยก็ว่านั่นจะถึงถือก็จะถือจะด่าใส่กันแล้ว
บัดผู้อื่นบัดมึงก็บ่เห็นมาเวทมานบอยู่เถียงค่ะ
เอาครูมาอีกลูกแม่เอาให้เอาครูมาอีก หมูเอ้ยเออ
มันสิซักออกไม่สู้มันสิส่งเสือนี่สุ
เอาครู
อ๋อ ผ้าปาดออก
มันก็เป็นคือแป้งเลยเนาะ
โอ้ย ตาฝาดออก
ผ้าปาดออกบ่เหลือแล้ว
อ้าวพอประจับตัวนั้นใส่อีกเลยเอามาแม่เอาตัวนี้ไปให้ มันเข่ามันเข่าพี่น้องเอ้ย
อย่างเนาะ
เหนียวมันเหนียว จะเหนียวมือแล้วมันจะบ่ติดผ่า
มันอ้อมันคือแป้งมันก็เป็นแป้ง สักมันก็ออกแป้ง
มันเห็ดได้ยากเลยนะ
ไปหวานไม่ค่อยเชื่อแป้งแต่ยา
ซักออกเยอะ
อ้อ มันเป็นแป้ง
อันนี้มันกับแป้งมันกับติดสูงคือแป้งติดสูงฮะนี่โอ้ยกล้องกล้องกล้อง
แม่เอามาแล้ว
ยัง
กล้อง
เป็นมาได้แบบครับ
ป้าโต
นี่แต่ของข่อยเหรอพุทธ
โอ้ย เอา
อ่ะก่อนลิ้นห้างหมูอีพอ ลิ้นโลกคะแนนอย่ามาสอกล้องแม่
ของป้าจ้ะนะ
โอ้ยผัก
ของป้าจ้ะนะนี่มีแต่แบบนี้ของป้าจ้ะนะ
เยอะ
อ๋อเธอละหัวเธอละหัว
บ่ต้องหัวน้อยครับบ่ได้หัวน้อย
อ้อแต่ละ
หัวใหญ่ครับบ่ได้อีก
ตอนนี้แต่ว่ามันต้องมีได้มาผัก เอา อันนี้ก็ได้ขาดออกไปเลย
นั่น
อันนี้
<laughs> ถือเขาย่องคู่ไปนี้เขาบอก
เอาอันนี้ก็เสียเวลามาตัดออกอีก
บัดเสียเวลาก้นนั่นเด้ซะ
ใส่ลูกใส่
ก้นแล้วผัดย่างไปพูดรถไถอยู่บกพูด
สั่งเลย
ตัวจริงง่วยมาหมู่แล้วเหลือเงาหนึ่ง
ดอยลูกดอยดอยดอย
นั
สั่งในป้าปะอ่ยู่ในแม่ปะ
น มันสิเป็นเปิ้บัดนี้เออน่าน่า
บ่สอกล้องบ่สอกล้องแม่ลูกบ่สอกล้องแม่
เค้นกับเค้นอยู่
ป้าป้าป้าลุงสิให้ปะ ป้าป้าลุงสิให้ปะ
มืออื่นก็จะเอามือบัดมือได้ก่อนบัดก็สรุปเคน
เฮาต้องผักอันนี้ได้พี่น้องบ่ปกติมันสิมีเครื่องบดแต่ว่ามันเฮาบ่หลาย
น่า คอยสับสับอันพูดเป็นหัวเป็นหัวแล้วก็สรุปเคน
ประหยัดงบลงอีกพี่น้อง
อันนี้ก็ได้เวลาตัดออกไปใส่
แม่ของเจ้า
พัวได้นี่พัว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 นี่
ใส่ผ้าขาวๆมีดขาวๆพันซับจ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 ับเบิ่ง
พัวนี่พัวนี่
เบิ่งแม่ไปเบิ่งอีปากรพักเบิ่ง ตั้งกล้องไว้บ่ได้ดอก แล้วก็ไปตากอยู่พุ่นจ้าพี่น้องจ๋า
สบายดี
อืม
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
มาซับมันนำกันเด้
มาซับมัน
อ
เออ เดี๋ยวร้อยได้ร้อยบ่สุ่มเอาไปนะร้อยซอยไหม
แบบ
มาไปนี่
เอาผ้าตั้งตากใช่ไหม สู้กันโอ้พ่อดอกมันน้าโผล่นั่น
น้าแท้หลับ
เขาหน้าเขาหน้าเขาบริยัด
อืมโอ้ยกระเบื้องเนี่ยออกมายังบ่สู เออแม่มึง
ไปเอาออกมามันอยู่นะฮะ
แม่รุดปากเจ็บเด้
เบื้องเขาอยู่นะหันจะได้มา
โอ้ย
นั่นนะ
เบิ่งเบิ่งหมู่เบิ่ง
มีดนะ
อืม
เกือบสละบอ
ระวัง
เออ
โอ้ยเฮ้ยลูกหมอนี่
เกือบมือสละบอ
บ่ได้เฮ็ดหยังหลายทิศเติบได้นี่
เออ หนักบอ
โห
แผนการหาได้สุ่ม
มันก็บ่บาดเด้เนาะ
โอ้ยปากกันเนาะ
โอ้ย ข้าบ่ได้เวียกงาน โอ้ยมันบาดมันกับพยศเนี่ยมันละก่อนมันบาดนะคิดบ่มันบ่เฮ็ดแล้วมันสิได้นะ
เยอะมีบ้านหนึ่ง
มันแองทรมานมันอีกซ้ำ
ช่างเด้อหมู่เอ้
เจ้าจะไปบอก
คอยนะบ่อยากให้บาทคอยร้อยคอยนะ
ยขึ้นเด้อ
เจ้าอย่าไปบอกสูตรลุงเจ้า
บ่กูน่ะบาทบ่ได้รับ บอกแล้ว
อืม
ตอนนี้แล้วยังว่าบาดไปก็ทรมานเจ้าของอีก
อ้าว ลูบไปลูบมาเห็นมีด
บาดแบบบาดหยามหนาว
กูงอมแต่บ่เฮ็ดเวียกกะยาขยามหนาวนี่นะขนาดมือแตกกูยังไห้ยังห้องเลยเนี่ยกูเมื่อยเจ็บ
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด
ยามมื้อเช้านั่นนะ กำน่ะบ่เข้าเลยยามมื้อเช้านี่เดี๋ยวนี้เฮงเต็กเข่งก็แตกนี่นะ
โอ้โอ้
ได้เลยมันแตกน้อยเดียวนี่กะยังเจ็บอยู่นะ
บ่ได้บ่ได้บ่เป็นแนวเล่น
บ่เฮ็ดมีดนะลูก
เพิ่งอันอ้ายนะจะปานะแตมโดย
ห่วย
ช่างเด้
แข่งกันนะ
อีมุอีมะเอ้
ปาเลย
ย
จะปานะ
อีมุอีมะเอ
มันกำลังยึดไป้ทางนั้นจะปานะแตมเลย
ย
เขาเล่าออกมามึงมือเลยให้เล่าเลยมาเอาแล้วเรื่องไก่นะ เราจะมือก่อน
เอออันนี้อันเอามืออันจำเนาะ ใจแน่
เรามือก่อน
เบิ่งแม่สิไปหนึ่งข่าวหนึ่งน้ำมา
แต่มันพูดเลยจะมาเรียก
มาแม่จบคลิปก่อนมาแม่ถ่ายคลิปจบก่อนมา
ไปยังสมได้
เออ มีดคืออีหลับนะคักได้นี่
ไก่มันนะ มันเป็นไก่โตง่าย
คักได้พี่น้องมีดตัวน่ะ เมาคนเดียวเลยนะ
ลองเลยบ่ให้ไผ
โอ้ย โกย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 ลูกกู
อยู่ซื่อๆในโม
ไอ้สรุปแล้วเนี่ยเฮ็ดไปอีกก้อนใหม่นะ
เกิบนะ
เฮ็ดแบบมึง
อยู่ตรงไหน
นะซอฟเลย
อืม
ไปสองเตี่ยวเตี่ยวหนึ่งแล้วนะเตี่ยวที่สองนั่นน่ะ
ได้ช้อนสลัดนึงวันนี้
ปกตินะ
ยังบอกเอื้อยเรียนเพชร
มันก็มีเครื่องบด แต่ว่าโอ๊ย คือว่าแหละงบมาบ่หลายเนาะเงินมันก็บ่หลายเพิ่นสิไปซื้อเครื่องบดมาอีก
แหมมันได้ค่า
แถวนี้เขาเจ้ามีแต่เฮ็ดอันนี้เอาพี่น้องมันบ่หลาย ประหยัดงบ
เสื้อผ้าพวกงามเลย
ออกแรงนิดๆ
บไดนิดและดินั่น
<laughs>
ทั้งกลทั้งซับนี่
ก้นก็ก้นบ่คือหมู่อีก แบบอีพ่อเว้าหั้นแล้ว FC ว่ามันมีเหล็กอันจ้วงใส่เหงามันแล้วก็ดึงจั่วขึ้นมา หากบ่มีดอก
อยู่ไทยนะเขานั่นแหล้วเขารถใหญ่ไทยเอาไทยขึ้นแล้วก็ดึง
เออ
เคยไปเฮ็ดอยู่ไทย
เขาเจ้าว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อขุดมันแบบนี้ว่าซั่น
บ่เคยเห็นก็มาเบิ่งแหล้ว
<laughs>
เขามาเบิ่งหลายๆโลกจะเห็น
อ้าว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 
อยู่ไทยเขาเอารถแดงคน
โอ้ยชุ่มชุ่มชุ่ม
เออรถอันไทยอันนั้นรถไทยอันนั้นแหละไทยอยู่อันฟาร์มงัวตะกี้น่ะ
อืม
ก็พลอยร้อยนะ พระเจ้าก็เฮ็ดทั้งมันใส่ ทั้งเล็กใส่แล้วก็อันดึงเพื่อนอันบัดเวลาขุดเวลาอันคนแล้วก็
เบิ้ลแล้วนี่นะสุ
คนใส่คนใส่ทั้งมันน่ะ
ยัง
มึงไล่แต่บ่ได้นี่นะ
โอ้ย ลงมาอีกสามเทื่อ
พันใหญ่ๆบ่พี่น้อง
ยังสิเบิด
คักบ่
ไปแต่ไม่เลยนะ ก่อน
ใส่
นี่เด้นี่
หมดแล้วต้นหมากกว่าเนาะ
หัวหน่อยต้องบุรุษพันคนไง แม่มันมากับใช่แม่นะ
อัน มันตัวก่อนนะ ตัวหัวใหญ่ๆนะเด้ได้เท่านี้แหละมันมาตากนะ โอ้โดยมาลูก โอ้ย โอ้เกิบนะบ่ใส่ใส่เกิบแน่ มาฮอดนี่ก็อำลาพระจากพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ เขาพอแล้วก็ อาศัยลูกหลานมาเฮ็ดให้พี่น้องมาเฮ็ดซอย ขอบมกขอบใจที่ติดตามพี่น้องรับฟังรับชม จังได้ก็ฝากเป็นกำลังเชียร์แห่งใจเฮาต่อไปในพี่น้อง กิ้ว สวยงามมาก
หวานแล้วหวานแล้ว
ถ้ามีที่เป็นของตัวเองปลูกเป็นอาชีพเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคได้ ที่ประที่เฮ็ดนาบ่มีที่ปลูกมัน